สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแต่งเซตเวลแล้วก็จะมาแนะนำ buff ที่สายเวลต้องมีด้วยนะครับผม โอเค ไปเร็วๆเลยนะครับ Buff แรกนะผมจะเป็น buff รายวันนะครับ อันนี้ทุกคนจะได้อยู่แล้ว เพียงแค่มา on เวลานะครับ ก็คือ buff เนี้ยมันจะมีตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ เริ่มแสดงผลตั้งแต่9โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนนะครับ โดยวิธีการได้รับ buff เนี่ยเราก็แค่ on เวลา เนี่ยอย่างของผมตอนนี้มาอยู่เลเวล4นะครับ ก็ on อีก 14 นาที มันก็จะกลายเป็น buff เลเวล5นะครับ โดย buff อันนี้เนี่ยที่ ใช้เวลได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือ buff ของวันจันทร์ นะครับ จะเพิ่มEXP 250% ใน Channel วิ่ง 30 คนเนาะ แล้วก็จะมี buff วิ่งกับครอบครัวด้วยนะครับ โอเค ส่วน buff ของวันอื่นๆเนี่ย มันจะเพิ่มของโหมดอื่น นะครับ แล้วก็จะมีของเสาร์อาทิตย์ ที่ ไปวิ่งกับคู่นะครับผม มันจะได้ EP อีก 200% นะครับผม โอเค buff ต่อไปนะครับผมเป็น IP เนาะ ในส่วนของ IP เนี่ย มันจะมีอยู่ 2 รูปแบบแล้วกันนะครับ ผมขอเปิดหน้าเว็บขึ้นมาเนาะ โอเค รูปแบบแรกนะครับผมจะเป็นของ IP ของ PayPark นะครับผม เราก็มาที่หน้าเว็บครับ แล้วกดมาที่ ID โบนัสตรงนี้ นะครับ ก็จะมาในหน้านี้ นี่ครับ EP เพิ่ม 300% แล้วก็ปลด EXP อีก 10,000 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคา 50 บาทได้ 7 วัน 199 บาทได้ 30 วันนะครับ ก็กด คลิกตรงนี้มา มันก็จะให้ล็อกอินนะครับ แล้วเราก็มากด เลือกแพ็กเกจตรงนี้แล้วกดซื้อ นะครับ โอเค อีก หนึ่งรูปแบบนะครับ เราต้อง search หา IP โบนัส ของ talesrunner นะครับผม ก็จะมีอยู่หลายเว็บเลยนะ อันนี้คือซื้อจากเว็บอื่นที่ไม่ใช่ ของ PayPark นะครับ มันจะแตกต่างกันอยู่นะครับผม ก็คือของ PayPark เนี่ยจะเป็นติด ID เลยนะครับ คือเข้าเกม ก็คือจะติดทันที แต่ถ้าเป็นของเว็บอื่นเนี่ย มันจะเป็นติดเครื่องคอมของเรานะครับผม อันนี้จะมีปัญหาสำหรับคนที่ เข้าออกเกมบ่อยๆ นะครับ จะติดบ้างไม่ติดบ้าง ก็ ลองศึกษาดูแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ จะซื้อของ เว็บอื่นที่ไม่ใช่ของ PayPark เนาะ โอเคครับ อันต่อไป ก็คือ พรีเมียมนะครับ พรีเมียมเนี่ยสามารถหาซื้อได้จากในเกมเลย นะครับ อันนี้ ก็เมื่อซื้อไปนะผมมันจะเพิ่ม EXP ให้เรา 100% GR 50% ครับ แล้วก็จะปลดเลเวล อีก 10,000 ด้วยนะครับผม ตรงที่มันเขียนว่า 20,000 ไป 30,000 นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับผมก็คือบัฟกิล นะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ในส่วนของกิลเวลนะครับผมจะอัพ ในส่วนของพัฒนาเนี่ยแถวแรกเต็มนะครับ แล้วก็อัพ2อันนี้ไปด้วย เนาะแต่สำหรับกิลที่เขาเน้นเวลแบบสุดๆจริงๆเนี่ย ก็จะอัพ เพิ่ม TR ตรงนี้ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ เกิดอัตรา EP คูณ2ตรงนี้ไปเพิ่มด้วยนะครับผมแต่จริงๆอัพประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมสำหรับ จะเอาไปเวลนะครับผม อันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นพวกยาขวดเนาะ ก็จะเป็นพวกยาพวกนี้ครับ ก็กด ยาพวกนี้ไปนะครับผมมันก็จะเพิ่ม EXP ให้เรา นะครับซึ่งเรากด แค่ขวดเดียวนะครับ อย่างเช่นเรากดขวด300แล้วก็ไปกดขวด100เนี่ยมันจะถือว่าขวด100เนี่ยเป็น บัฟ ปัจจุบันที่เราใช้อยู่ นะครับแต่ว่าของ EXP เนี่ยมันจะไม่ทับซ้อนกับ TR นะครับมันจะทับซ้อนด้วยกันเอง นะครับซึ่งอันที่ผมแนะนำเลยเนี่ยก็คือตั้งแต่ 300% ขึ้นไปเนี่ยจะใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งเราก็สามารถอัปเกรดได้นะครับโดยการใช้พวก ตราเก่าๆนะครับผมของกิจกรรมเก่าๆเนี่ยในการอัปเกรด ขึ้นไปได้จนถึง 700เลยนะ แต่ถ้าหาอันที่เยอะที่สุดเนี่ยคืออันนี้ครับ จะเป็น 1,000 นะครับ โอเคแล้วก็จะมีอีก รูปแบบหนึ่ง จะเป็นรูปแบบของ Item Assist นะครับ มีอยู่หลายหลายอันอยู่เหมือนกันนะครับมี120มี200แล้วก็400ใช่นะครับวิธีการใส่เนี่ย เราต้องเข้ามาในด่านก่อน นี่นะครับ มันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ตรง Item Assist เราก็แค่ กดใส่เข้าไปนะครับ มันจะใส่ได้แค่อันเดียวนะ ใน120 200แล้วก็400นะครับผม พวกนี้เราจะสามารถเลือกใส่ได้แค่ชิ้นเดียวแล้วก็ไปเพิ่ม อันนี้เอา ประมาณนี้อันนี้จะใช้1อันต่อ1รอบนะครับผม จบ1รอบมันก็จะ ลดลง ตาละ1อันนะครับผม โอเคแต่ส่วนยาเนี่ย มันจะอยู่กับเรา1ชั่วโมงนะครับไม่ต้องกดเพิ่มเนาะ พอหมด1ชั่วโมงเนี่ยค่อยมากดเพิ่ม เอานะครับผมอ๋อก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของ buff ถัดไปนะครับผมก็อันนี้ต้องบอกกันเลยว่าเป็น buff ที่เราไม่จำเป็นจะต้องหาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เพิ่ม EXP เยอะขนาดนั้นนะครับ buff แรกนะครับผมก็จะเป็น buff หัวหน้าห้องนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม EXP ให้ทุกคนในห้อง 20% นะครับ แล้วก็จะมี buff ปาร์ตี้นะครับ แบบ TR จะเพิ่ม 10% แบบ Cash เพิ่ม 20% ครับ แล้วก็สามารถอัปเกรด buff ปาร์ตี้ให้มันเยอะขึ้นได้โดยการใส่เซตหนามครบเซตนะครับ แต่คนที่ใส่เซตหนามครบเซตให้เนี่ย จะได้ EXP ค่อนข้างน้อยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีพวก buff เทพีนะครับ วิธีการใส่ก็ใส่ในส่วนของภางใน แล้วก็จะเป็น buff ของอัศวินเอก ใส่ด้านนอกเนาะ ก็จะเพิ่มฝั่งละ 20 อันนี้ 20 อันนี้ 20 ก็เป็นเพิ่ม 40% นะครับ อันนี้จะเป็นพวก buff ยุคก่อนๆนะครับ แล้วก็จะมี buff ออสนะครับผม buff ชุดคาออสเนาะ เดี๋ยวผมไปเอาให้ดูแล้วกันนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เฮ้ย ผมเคยผสมไปแล้ว อันนี้ผมมีออสขั้นหนึ่งอยู่นะ ก็ผสมไปนะครับ อันนี้จะเป็น buff ออสขั้นหนึ่งเนาะ มันก็จะเพิ่มให้ทุกคน 25% นะครับ แต่ถ้าเป็นขั้น 5 มันก็จะเพิ่มให้ทุกคน 45% นะครับผม โอเค แล้วก็จะมี buff ยศด้วยนะครับผม ก็คือตั้งแต่ยศจันทราเป็นต้นไปเนี่ย สามารถรับ buff นี้ได้เนาะ ยิ่งยศเราเยอะขึ้นเนี่ย เราก็จะได้ buff ตรงนี้เนี่ย เยอะขึ้นด้วยนะครับผม อย่างผมเนี่ยเป็นยศตันแล้วนะครับผม ก็จะเพิ่มให้ทุกคนในห้องอีก 45% นะครับ แล้วก็จะมีอีก buff หนึ่งที่ทุกคนหลายๆคนไม่ค่อยน่าจะได้เห็นนะครับผม ก็คือ buff มังกรแดงอสูรนะครับ จะต้องใส่ครบเซต แต่ใส่ครบเซตในที่นี้เนี่ย จะต้องใส่ปีกด้วยนะครับผม ซึ่งปีกเนี่ย จะมีเฉพาะคนที่ดองไว้ตั้งแต่สมัย TOT เท่านั้นนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อมาเรามาดู ส่วนของเซต ที่ใช้เวลกันบ้างดีกว่า นะครับ ซึ่งเซตที่ใช้เวลเนี่ยแต่ละคนจะใส่ ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือจะใส่ตามไอเทมที่ ID ของ เรามี นะครับอย่าง ID ของผมเนี่ยใส่ตามนี้ นะครับซึ่งผมจะแบ่งออกมาเป็น2เซต เซตแรกนะผมเป็นเซตเวลตอนไม่คูณก็คือเวลาช่วงเวลาปกติ นะครับอีกเซตหนึ่งนะครับผมจะเป็นเซตเวลตอนคูณ ซึ่งตอนคูณคืออะไรตอนคูณเดี๋ยวผมขอเปิด หน้าเว็บ ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถตรวจสอบวันเวลาคูณได้โดยการพิมพ์ exp ตรงช่องนี้ในหน้าเว็บนะครับ นี่นะครับคือในแต่ละเดือนเนี่ยมันจะคูณไม่เท่ากันนะครับ อย่างเดือนพฤษภา ก็คือเดือนนี้เนี่ย ก็จะคูณ exp TR 500% ทุกวันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์ช่วง 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มนะครับ โดยเมื่ออยู่ในช่วง ตอนคูณ ที่หน้าเว็บได้เขียนเอาไว้นะครับ เราก็จะใช้เซตนี้ ในการไปเวล เนาะโดยเซตนี้เนี่ยเราจะเน้น ใส่ไอเทมที่มัน เพิ่ม EXP ตรงนี้ ที่ได้รับสูงสุดเนี่ยให้ได้มากที่สุด นะครับ อันนี้เป็นเซตที่ผมใช้นะครับผมก็จะใส่ไอเทม ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่มีไอเทมคล้ายๆผมเนี่ยก็ สามารถใส่ตามได้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ ไม่ได้มีไอเทม อย่าง ไอเทมแบบเดียวกันกับผมเนี่ย ก็ สามารถหาส่วนอื่นๆมาใส่ได้ เนาะโดยส่วนที่ ผมใช้ในส่วน หัวแล้วก็ผมเนี่ยเป็นของ ตัวตลกเนาะใส่คู่กันเนี่ยมันจะเพิ่มอีก500ด้วยนะครับ ส่วนหน้าเป็นของ กัตโตนี่นะครับผม ส่วนเสื้อจะเป็นเสื้อกิจกรรมนะครับ เพราะว่าเสื้อกิจกรรมเนี่ยมันจะเพิ่มอีก500นะครับ ส่วนคอเป็น500นะครับ ถุงมืออีก 2,000 รองเท้า 1,000 ข้อมืออีก 1,000 สัตว์เลี้ยง 1,500 ปีก 2,000 สัตว์เลี้ยง special 500 booster 1,500 นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเครื่องประดับตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่สร้อยมันจะมีอยู่อันเดียวนะผมที่ ปลด EXP เพิ่มขึ้นนะครับผมก็คือสร้อยคอของ อันนี้นะครับผม แต่ผมไม่มีก็ ใส่อันอื่นไปแทนนะครับ ในส่วนของสัญลักษณ์นะครับผม อันที่เยอะที่สุดตอนนี้ จะเป็น สัญลักษณ์ของชิโอเนล นะครับ จะเพิ่ม 550 เนาะ ส่วนสัญลักษณ์อันอื่นเนี่ยจะเพิ่ม 500 นะครับ เหรียญตราเนี่ยเยอะสุด 50 นะครับผมก็คือเหรียญตรานักผจญภัยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีก็ สามารถหาอันที่มันเพิ่ม EP 10% ตัวนี้เนี่ย ใส่ไปได้นะครับ คือมันก็ไม่ได้เยอะ มากจนต้องมี ขนาดนั้นนะครับผมแค่ 50 และในส่วนของ เซต พางนอกนะครับผม ในส่วนของพางนอกเนี่ยทุกชิ้นเนี่ยมันจะเพิ่ม 500 นะครับ ยกเว้นในส่วนของข้อมือเพิ่ม 200 booster 200 หาง 200 แล้วก็สัตว์เลี้ยง special 300 ครับ ส่วนชิ้นอื่นๆเนี่ยเพิ่ม 500 หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใส่เหมือนผมก็ได้ แต่ว่า มันมีประมาณนี้แหละนะครับที่ปลด EXP ก็คือชิ้นละ 500 นะครับ หรือใครไปเจอชิ้นอื่นที่มันปลดเยอะกว่านี้ก็ บอกผมได้นะครับ <laughs> ผมจะได้ไปใส่ตาม คือไอเทมมันมีค่อนข้างเยอะเนาะ ผมก็ไม่ได้ดูครบทุกชิ้นด้วย ก็แนะนำเท่าที่ ตัวเองใช้แล้วกันนะครับผม แล้วก็อัญมณีของ เซตนี้นะครับ เราก็จะเน้น ไปทางด้านของการใส่ เพชรสามเหลี่ยม A เนาะก็คือปลด EP เพิ่มขึ้นให้ได้มากที่สุดเลย นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับผมที่ช่วยเพิ่ม ปลด EXP ให้กับเรานะครับผมก็ คือคอลเลกชันของเรานะครับผมอย่างของผมเนี่ย เป็นคอลเลกชัน Revolution 3 นะครับผม ตอนนี้ก็จะเพิ่ม EXP ให้ 4,000 นะครับผม โอเค ซึ่งตอนที่เราไปเล่นในเกมเนี่ย มันจะปลดเวลให้เราอยู่แล้ว 40,000 นะครับ คือแบบไม่ต้องแต่งเซตไม่ต้องมี IP ไม่ต้องมีพรีเมียม มันปลดให้อยู่แล้วนะครับ 40,000 นะครับเราแต่งเซต เข้าไปเพิ่มเนี่ย เพิ่มอีก 44,000 เนี่ย มันก็จะรวมกับ 40,000 ก็จะกลายเป็น 84,000 นะครับ ถ้าเป็น เซตนี้ นี่ มันจะปลดอยู่แล้ว 40,000 เพิ่มอีก 34,000 ก็จะกลายเป็น 74,591 ประมาณนี้นะครับผม โอเค โอเค ในส่วนของเซตถัดไปเป็นเซตตอน ไม่คูณนะครับ เซตตอนไม่คูณเนี่ยจะแตกต่างจาก เซตตอนคูณตรงที่ เราจะเน้นเปอร์เซ็นต์ EXP ตรงนี้เนี่ยให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะใส่ได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องใส่จนสุด หมดเลยนะครับ ผมก็เฉลี่ยลง ปลด EXP บ้างก็ได้นะครับ แต่ก็ จะเน้น EXP ตรงนี้ให้ได้เยอะๆไว้ก่อนเนาะ โอเค โดยในส่วนของพางในนะ ไอเทมที่สำคัญนะผมก็จะเป็นไอเทม ผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงของ Snow White นะครับ ใส่ 2 ชิ้นนี้นะครับผมเพิ่ม status เพิ่มด้วย แล้วก็ จะมี status หนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจ ก็คืออันนี้เพิ่มค่า 2% EXP โดยใช้ TR นะครับ โดยไอ status ตัวนี้เนี่ยมีอยู่ค่อนข้างหลายไอเทม นะครับ แต่ละไอเทมเนี่ยมันจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะให้เข้าใจว่ามันมีอยู่ 2 รูปแบบ เท่านั้นนะครับ โดยผมจะ อ้างอิงตาม บับกิวนะครับ ก็คืออันนึงจะเป็นได้รับ EXP 10% ของ TR ที่ได้รับ อันนี้ก็คือถ้าเราได้ TR เยอะเนี่ย มันก็จะเพิ่ม EXP ให้เรา ตาม TR ที่ได้รับเนาะ อีกอันนึงก็จะเป็นได้รับ TR 10% ของ EXP ที่ได้รับ ก็อันนี้ก็คือถ้าได้ EXP เยอะเนี่ย มันก็จะทำให้ TR ของเราเยอะตามไปด้วย นะครับ ซึ่ง ในของ Snow White เนี่ยก็คือ ได้ TR เยอะขึ้นตาม EXP ที่ได้รับ นะครับผม มันเลยเป็นไอเทมที่สำคัญสำหรับ คนที่จะเวลนะครับ 2 ชิ้นนี้ ส่วนชิ้นอื่นๆเนี่ย ผมจะแนะนำ ระบบค้นหาของเกม ก็คือตรงนี้ นะครับ ให้เรากดในช่องที่ 3 เนี่ยเป็น EXP แล้วก็เลือกส่วนเลยครับ อย่างเช่น อันนี้ 2 อันนี้ ที่สำคัญเนาะ แล้วก็กดมาในส่วนของโอ้ย กดมาในส่วนของเสื้อก็คือท่อนบนเนาะ มันก็จะแสดง ไอเทมที่เพิ่ม EXP เยอะที่สุดตั้งแต่ทางซ้าย ไปทางขวานะครับ เนี่ยอย่างชุด Midnight ของผมเนี่ยมันอยู่ช่องที่2เนาะก็คือเพิ่มเยอะที่สุด อันนี้มันเป็นที่มันอยู่ช่องที่1เนี่ยคือ มันเพิ่ม 270% แต่ว่ามันใส่ ในช่องของพางนอกเนาะ เพราะฉะนั้นในช่องของพางในเนี่ย ชุด Midnight มันเยอะสุดนะครับ ประมาณนี้ในรองเท้าก็ภายเยอะสุดนะครับผม100เนาะ อันนี้มันเพิ่มเท่ากันนะครับมันก็จะ อยู่ ก็คือมันอยู่ ตำแหน่งแรกๆนั่นแหละเนาะแล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ด้วยนะผม แล้วก็เลือกใส่ ในส่วนหัวก็ เยอะสุด ในอันนี้เยอะสุดของผมเนี่ยมันจะขึ้นเป็น หมวกราชานกนินนะครับ แต่ว่า มันจะมีบางไอเทมนะผมที่เราจะต้องใส่ครบเซต แล้วมันจะเพิ่ม EP ให้เราอย่างเช่นที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นของเซตเอฟเฟเรียวเนาะ ใส่ครบเซตเนี่ยมันจะเพิ่มเยอะขึ้น ก็คือเพิ่ม EP เยอะขึ้นนั่นแหละ นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ใส่ครบเซตเนี่ยก็ เลือกกดเลือกใส่ได้ตามนี้เลยนะครับ ส่วนอีก ตัวมือเป็นสล็อต ส่วน ประมาณนี้นะครับผม สำหรับการหาไอเทมที่เพิ่ม EXP เยอะที่สุด ของแต่ละคน เนาะแต่หลักๆก็คืออยากให้มี ผมสโนไวท์แล้วก็สัตว์เลี้ยงสโนไวท์เอาไว้นะครับ ในส่วนของ ทางนอกเนี่ย ไอเทมที่สำคัญแหละก็คือชุดนักเรียน นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนะครับผมสำหรับชุดนักเรียน ผมก็จะมีอีกหนึ่งเซตที่ แนะนำ ก็คือชุดสกายเวทแต่ว่าชุดสกายเวทเนี่ย มันจะกินในส่วนของถุงมือไปเนาะ นี่แต่ก็ค่อนข้างคุ้มสำหรับคนที่ไม่มีชุดนักเรียน นะครับวิธีการหาก็ใช้เหรียญ อาริน นี่ ไปที่หน้า9นี่ครับ แต่ในนี้นะมันจะมีไอเทมส่วนศีรษะมาด้วยนะครับผม แต่ตอนเราใส่จริงๆเนี่ยเราใส่แค่4ชิ้นพอนะครับ ประมาณนี้แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ ใช้ระบบตรงนี้เนี่ยค้นหาได้เลย EXP แต่ในส่วนของ ทางนอกเนี่ยเราจะต้องติ๊กฟิลเตอร์ตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วก็ติ๊กไปที่ สำหรับอวตารเนาะ แล้วก็เลือกส่วน ได้เลยครับส่วนหัวเป็น มงกุฎลอย ใบหน้า ก็เป็นประมาณนี้ พอเนี่ย ก็ลองกดดูใน ID ของเราเนาะ แล้วก็ ใส่อัญมณี ใส่อัญมณีเน้นEXP เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ การแนะนำการแต่งเซตเวล นะครับผม ก็ ส่วนใหญ่คนที่ จะเวลเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่ อยากจะชน อาราบิชชน raid boss แรงๆขึ้นนะครับผมแล้วก็คนที่อยากจะ มี number เท่ๆติดไว้นะครับผมก็ จะเวลนะครับ แต่สำหรับคนอื่นๆเนี่ยก็เท่าที่ผม เห็นก็จะเน้นยศน้อยๆแล้วก็ คอลเลกชันเยอะๆนะครับผมมันก็เท่อีกไปอีกแบบเหมือนกันนะครับ โอเคก็สำหรับคนที่มีคำถามสำหรับ การแต่งชุด เวลแล้วก็ buff ในการเสริม เวลเนี่ย สำหรับคนที่มีคำถามนะผมก็สามารถทักมาถามผมได้ที่ Discord นะครับผมก็เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับไปแล้วครับ